สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wizard Grower นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงมั่วไปเรื่อยนะฮะ อีก 1 EP นะครับ วันนี้ก็จะมามั่ว รถของชาวบ้านเขา <laughs> ไม่ใช่รถตัวเองอีกแล้วนะครับ เป็น Triumph Speed Twin นะฮะ ปี2 1,200 cc ปี 2019 ตัวนี้ก็ ดูรูปลักษณ์นะฮะ เป็นแบบแนว retro retro นิดๆนะฮะ ก็โหงามเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของรถคันนี้ เราจะได้ขออนุญาตเขาเพื่อที่จะให้ทีมงานได้ลอง สัมผัสประสบการณ์ Triumph 1,200 ซีซีดูทีว่า มันเฟี้ยวแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราก็พามาเจอกับพี่หน่องนะครับขอสวัสดีพี่หน่องนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวขอทราบ ว่าแรงบันดาลใจทำไมถึงอยากได้รถรุ่นนี้
คือตอนที่เป็นเด็กเป็นความใฝ่ฝันของทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่าหนึ่งชีวิตเด็กบ้านนอกคือไม่มี กับการที่เราได้เริ่มทำงานปุ๊บอะไรขึ้นมามีเริ่มมีขยับมีเงิน
เข้าใจครับเข้าใจ อันนี้เดี๋ยวบอกนะ อันนี้คือคนที่ ไม่มีตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็มา
ไม่มี
ประสบความสำเร็จ กับเกี่ยวกับ ทำทองนะฮะทำอาชีพเกี่ยวกับทองนะครับโหสุดยอดมากๆพี่คนนี้ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็มี ทรัพย์สินมากกว่า100 ล้านแล้วประมาณนี้ <laughs> ก็เกือบๆแล้วแหละแต่
<laughs> เยอะไปเยอะไปเยอะไป หนี้สินหนี้สินใช่ไหม
<laughs> ทีนี้ พี่เราพอเรามาดูแล้วเนี่ย พี่แต่งไปอะไรไปหลายอย่างแล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะให้พี่อธิบายว่าชุดแต่งของพี่เนี่ยมีอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ ชอบความปลอดภัยกระสะบัด
การสะบัดนะฮะ
อ่า กระสะบัดนี้คือทำให้เราในการใช้ความเร็ว มันก็เป็นความเร็วอีกอย่างหนึ่งคือช่วย
อันนี้เราพี่ใส่ขึ้นมาเพิ่มเติมเข้ามาเป็นของโอลิงนะครับโอลิง
ใส่เพิ่มเติมเพิ่มเติม โอลิงครับผม คู่นี้ก็อยู่ที่เบ็ดเสร็จ ก็เกือบ หมื่นเกือบ20,000แล้วกันเพราะว่า
เกือบ 20,000นะฮะชุดนี้
เพราะขาใช่
แล้วก็
แล้วก็เติมด้วย โชคหลังโอลิงเหมือนกัน
โช้คหลังก็ Öhlins เหมือนกันนะฮะเป็นโช้คคู่
อ่า
Öhlins นะครับโอลิน
แต่ สไตล์แบบ เราอยากจะมีอะไรอารมณ์ที่แบบมีเสียงนิดๆก็เลยเติมด้วยท่อ
ท่อซาร์นะฮะก็
ซาร์ครับผม
รู้ๆกันอยู่นะฮะยี่ห้อนี้นะครับท่อซาร์นี่เขา
ก็ตามแบรนด์ตามกระแส
ใช่รถรุ่นใหญ่ต้องแบรนด์นี้เป็นที่นิยมมากๆนะฮะ
แล้วก็อาจจะมีจัดทรงนิดนิดหน่อยคือจะปรับ ทำโช้คแกนโช้คเปลี่ยน แกนโช้คใน
อ๋อ
แกนโช้คในก็คือทำให้มันนิ่มขึ้น smooth ขึ้น
อันนี้เบรก Brembo นี่เขาให้มาอยู่แล้วใช่ไหมพี่
อันนี้คือติดมากับรถ
เป็นชุดเบรกหน้าใช่ไหมครับ
ใช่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 
อันนี้เพิ่มมา
เพิ่มชิวมีชิวหน้าเพื่อกันลมนิดหน่อยแต่อาจไม่ได้ช่วยเหลืออะไรได้แต่ก็เพื่อความเท่
แต่มันดูดีขึ้นครับมันดูดีขึ้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโคมกรอบไฟหน้าโคมไฟหน้า
โครงกรอบเนาะ
ก็ทำให้มองเห็นได้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ได้สวย
เท่เท่เน้นเท่
ได้เท่
แล้วก็เห็นสะดุดตาก็คือกระจกนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกแบบแอบซ่อน
อ่า อ๋อใช่แอบซ่อน ข้างๆคือตัวนี้ก็คือน่าจะเป็น ของตัวเก่า Triumph T100
อ๋อ
ที่ขายไป เคย
อ๋อเคยพี่เคยมีไทอามาก่อนแล้ว
เคยมีแล้วเคยใช้มาแล้วตัวหนึ่งคือ T100 ก็เลยเปลี่ยนขยับ เพิ่มขึ้นมาขยับอัพ
หน้าจออ่ะเข้ามาดูที่หน้าจอนะฮะก็ จะเป็น เหมือนคลาสสิกเนาะพี่เนาะเขาคงความเป็นคลาสสิกนะรุ่นนี้
คลาสสิกคลาสสิกสไตล์กับคลาสสิก ของผู้ดีอังกฤษก็คือสไตล์อังกฤษอังกฤษ
ก็แล้วแต่สไตล์ความชอบของแต่ละคนนะฮะว่าชอบรถสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็สวยมาก
ใช่ของทุกคน แต่จริงๆความใฝ่ฝันที่อีกอย่างก็คือว่ามันยังไม่ได้ถึงว่าสุด
ครับ
แต่ความสุดของเราจริงๆก็คือมันก็ต้องไปที่ฮาร์เลย์แต่อันนี้
ฮาร์เลย์
เงินยังไม่พอ
ผมกุยทางไปก่อนแล้วพี่ ผมลุยมาแล้วฮาร์เลย์
แต่อันนี้
เข้าแล้วออกยากครับพี่วงการนี้
อ่าใช่ ใช่ใช่มันต้องก็คือยังก็คือเก็บเงินอยู่
อ๋อคิดว่าไม่น่ายากครับ
แต่ ใช่แต่อันนี้ก็อาจจะไม่ขายอาจจะเป็นเก็บ
สำหรับ พี่หน่องนะฮะ ก็เป็นคอลเลกชันนะฮะคอลเลกชันฟังเสียงนะฮะเดี๋ยวจะเริ่ม บิดก่อน โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ว้าว จังหวะมีจังหวะปลายๆยิงท้ายหน่อย นิดนึงว่า ชัดเจนนะฮะเสียงดุมากนะครับท่อซาร์ดนะครับโอ้โห ไปถามราคาของฮาร์เลย์แล้วพี่ 80,000 โอ้โหไม่ไหว ก็มาถึง ช่วงลองรถของเราก็เจ้าเดิมครับผมดีโดวิสาดนะครับ อิจฉามันมากเลย แม่งได้ขับรถทุกรุ่นเลย
ทุกคัน
<laughs> ขับทุกคัน เอ้าวันนี้ก็ triumph 1,200เว้ย เล็งมานานแล้วนี่คันนี้อยากขับ
เห็นนานแล้วแต่มาอยู่แรกๆแล้ว
<laughs> แต่บอกเราคุยกันก่อนนะพี่น้องถ้ามึงทำอะไรเสียมึงจ่ายเองนะบอก
ก็บอกพี่ไปจ่ายเขาก่อนนะ
โอเคลุยดีโด ถึงช่วงถามความรู้สึกนะ ว่ามันความรู้สึกเป็นยังไง เทียบกับ สองรุ่น มีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงอ่ะ เริ่มจากการออกตัวรถ
ตัวรถ กำลัง เหลือๆครับแล้วรถเขารู้สึกว่าเบาครับเบา
เหลือๆเลย เบาเนาะเพราะว่าด้วยน้ำหนักที่190กว่ากิโลนะฮะถือว่าเบามากสำหรับรถ เขาเรียกว่าอะไรอะรถซูเปอร์แบบบิ๊กไบค์อย่างนี้เนาะ
ซีซีขนาดนี้
ซีซีขนาดนี้ถือว่าน้ำหนักเบามากนะฮะ แล้วก็ตอน บิด กำลังเร่งเป็นยังไงบ้าง
ไวเลยครับ
อัตราการเร่งแบบวืดวืดวืดอย่างนี้ไหม
ไว ใช่ ยังไม่ได้กดแบบ ไอ้นี่ครับ
ด้วยกำลังเครื่องที่ 1,200 ซีซีนะเขาเกิดมาแรงอยู่แล้ว
เท่าไหร่ละ
90
แรงม้านะ
90 94 95 แรงม้า โอ้โหแรงม้าไม่ธรรมดาเลยนะเล่นกันรถเก๋งสบายครับรถเก๋งตามไม่ทันนะครับบอกเลย ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หน่องนะครับ
ครับ
ที่ให้เราได้มามั่วกับรถคันนี้นะก็เป็นพี่ชายที่อบอุ่นคนหนึ่งคอยช่วยเหลือพ่อมดมาตลอดนะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับที่ให้ทีมงานวิสาทมารีวิวรถคันนี้นะพี่และได้ทดลองขับได้ เรียนรู้ประสบการณ์การขับนะครับ ก็
เผื่อจะมี นอนเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช
จะใช้
่ ทีนี้มีแผน
มีอยู่ <laughs> แต่น่าจะเป็นสไตล์แบบฮาร์เลย์
<laughs> ฮาร์เลย์ไปแล้ว
อนาคตนะ
เหมาะสมที่สุดแล้วครับพี่เพราะว่าด้วยศักยภาพด้วยอะไรน่าจะเป็นฮาร์เลย์ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันอีกคอลเลกชันหนึ่งเก็บไว้นะพี่เนาะ เดี๋ยวว่างๆพ่อมดก็จะมาแอบขับเล่นของพี่หน่องขับผัดกันไปขับไปกันมาครับผม
ลองใช้ดูเพราะรถไม่ได้ใช้ไง รถ ส่วนมากจะจอด
ก็วันนี้นะฮะก็รบกวนเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิสาหให้พ่อมดด้วยแล้วก็นี่เลย เร็วๆนี้นะเราจะเปิดร้านวิสาแคนนาบิสคาเฟ่นะครับนี่มีเต็มรูปแบบที่
ที่ ที่อะไรหมู่บ้าน
หมู่บ้านชอรุ่งเรือง
อ่าถูกต้องถูกต้อง
8 ในบ้านกล้วยไซน้อยนี่เองไกลๆ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็จะได้เห็นแบบ ทุกอย่างมีทุกอย่างเลยพี่อยากเล่นเกมก็มีให้เล่นเกมใครอยากจะมานอนนวดมีเครื่องนวดให้ด้วยนี่
อืมอ๋อเที่ยวมีหมอนวด
เฮ้ย หมอนวดนี้เป็นโครงการต่อไป โอเคงั้นก็ขอลา ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อก็วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ